ที่หลังกูบ่ลงแล้ว ยูทูบ นะ
ลงบ่บ่ลงอยู่ไหนลงหลายลงหลายคลิปแล้วนะ
กูลงนะ
เห็นงงงงอยๆนึกว่าที่โอยอะ
ปลูกผักสีฝรั่งสีฝรั่ง สีฝรั่งนี่บ้านเขา ผักหอมจีนบ้านเขาเอิ้นหยัง หอมเปี
ไทยใต้ไทยอีสานเฮิรนหอมปี
อีสานน่ะ อืม
บ้านเฮาเอิ้นผักหอมจีน ภาษาไทยเรียกผักชีฝรั่ง
อืม
เอาผักชีไปเรื่อย
อืม
ภาษาไทยนะ
รับจ้างหัวไทยปะเนี่ย
โลหะราชอาณาจักร
เออรับจ้างกลางอย่างเขาเอิ้นกลางอย่างอ่ะ
กลางมองวะกลางผ้าดำ
มองมองลาว
กลางพระดำ รับจ้างกลางหัวอาณาจักร
โอ้
ถึงอุปกรณ์ห้อมถึงอย่างห้อมไรละพอใด
บวกค่าน้ำมันไปอีก
อ๋อคันนั้นก็ธรรมดาคันก็คันดอก อุปกรณ์กับไม้นี่ไม้นี่ไรเลยจากบ้านเนี่ย
ลำละสิบห้าบาท
จากลำละไรนึงอ่ะ
ร้อยยี่สิบลำ
ร้อยยี่สิบลำสองพัน สองพันค่าไม้ค่าลวด ค่าแรง ตกไปไร่ละแปดพันเนาะ
เออ แปดพัน
ไร่ละแปดพัน ค่าอยู่
โอ้บ่ได้ผ้าแสลมเด้
บ่ค่าแรงเนี่ย
อะไรซื้อติ
เอาแต่ค่าแรงพวกเจ้ากับอุปกรณ์พวกเจ้ากับ
อืม
วัสดุ โอ้รายละแปดพันของสิจ้าง
โอ้ เอาไร่ละห้าพันเนาะครับไปจ้างจังหวัดเนาะ
เออ
ไร่ละห้าพัน
เออห้าพันคุณเถอะ
ใกล้ไก่ตามค่าน้ำมัน
ปูบอกหอมปี หอมปีนะว่ารู้จักอะไรอ่ะ สีฝรั่งก่อนไหมก็คืออย่างเนาะ คนไทยบอกบ้านเฮาหอมจีนยังบ่คือกันวะ
มีผู้ติดตามพอร้อยแล้วที่ไหนวะ
พอแล้ว
ยูทูบเจ้าน่ะ
พอ โอ้กวงเติบเนาะ
โอ้สีไรกว้างอ่ะเนาะ แม่นบ่สีไรหยัง
บ่บ้าบ่หาอะไรบ่นี่
มันไม่นกเส
บอกว่าย่านห้าไรอยู่เลยเนี่ย
เป็นที่โกงคอยไล่นั่นสินะ
เนี่ยกว้างแท้ว่ะ
กวงบ่
กว้างอ่ะ กว้างอ่ะ
แต่ให้เดี๋ยวให้ก็บ่ฮอดที่ได้สินะ
ไอ้นี่มันเก็บสามไร่หุ่นบ่เนี่ย
หนังบ่สามไร่ไปมันสะดอก
บ่มีอยู่สามไร่ เนี่ย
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 ปุ่นน่ะเนาะ
เก็บถึงสามไร่
สองไร่สองงานสามงานเท่านั้นเนาะ
ถ้าให้นี่ก็สองไร่น้อยๆอันนี้สองไร่คืออยู่เนี่ย
เลยเพราะมันกันหนา
เนี่ย พร้อมกัน
อันนี้มันยาว
บ่นี่กงกว่า
เลย
เนี่ย
เลย
เนี่ย
กว้างบ่
อืม สีไรคือว่ากว้าง
ขึ้นจังไดอ่ะอยู่ เอาเอาขึ้นแม่
เดี๋ยว
อ๋อยังบ่ได้เวล เกี่ยวขึ้น
ดิที่ก่อน
มันบ่ คือกันดีกับเนี่ย
ก้อนดินลงก้อนเดียวเหรอ เอาไม่ได้เอาลงให้แน่ก่อน ไปเปิดดินที่ก่อน
เอาดึงง่ายก่อน แหละเนาะผ้าดำเนี่ยเนาะ มัน
ง่ายอ่ะ
มันยากก้นลุ่มหมดเนาะ
คนหลุมกับห้อยห้อยห้อยลวดมันมัดเอาหรือมันห้อยเจาะหูห้อยเอา
ไม่ถึงเนี้ยไงคนดำ
ตั้งเสาแล้วเราบ่ยากกันเนาะ
อืม
มันก็ไม่ได้ตั้งแดดหลายนี่ก็โฮมเติบเลย
อืม
สำคัญตั้งเสาเลยโอ้
ก็เขาก็ได้เนาะ
เอาเราดึงไปจังให้ละ
เอาหนึ่งชุดเนาะ ว่า
หืม อืม
ผ้าตาสลามดีกว่าผ้าตาเฮ็ดมาหั่น
หืม
ผ้ากาเฮ็ดมาหั่นมันบ่ดี
ผ้านี่ม้วนเท่าไหร่อ่ะเพื่อ
พันห้าครับ ยี่สิบม้วนก็สองหกหมื่น
ม้วนเดียว
เออ
ไหน
เพิ่นซื้อมายี่สิบม้วนเดี๋ยวหกหมื่นนะ
สามหมื่น สิบม้วนก็พันหมื่นห้า
ยี่สิบม้วนกับสามหมื่น
สาม สามหมื่น
นี่เฮิรนซี่มาสี่สิบม้วน
ตี
ม้วนเดียว
สี่สิบม้วนเดียว
เออกันยี่สิบม้วนมันค่อยเลี้ยวไปค่อยได้หยุดเมื่อวานนี่ดิ
นี่ยี่สิบม้วนเดียว
โอ้เซ็ตลงทุนเท่าดำหกหมื่นเดียว
มันไล่ธรรมดาเฮ็ดกันทันไล่นึงอ่ะ มันสิบสองผืน
เออ
ถึงแอมถึงมุงถึงแอมข้างนะ
เออ
วันนี้บอกกันซีไรกันซีไรดีนี่ บอกกันชื่อมาสี่สิบผืนก่อนวะ
เออเออ
บ่ต้องเอาเกินนี้ก็ได้ปะ
โอ้ ไรละหมื่นนะ
ลง
เอาไรละหมื่นห้า
ลงทุนนี่เป็นแสนอ่ะเนาะบ่
โอ้
ค่าเฮ็ดอีกหมื่นหนึ่ง ค่าหลักอีกหมื่นหนึ่ง
บ่
เออเก็บแสนอ่ะเนาะ
พอได้แล้วนะแปดหมื่นแล้ว
คิดไปเก็บแสนนะ
เฉพาะห้าดำนี่ไรละหมื่นห้า
ถ้าไทยเองถ้าไทยครับบ่ได้ไทยเองด้วยไง
อืม
เออ ไทยเอง
เฉพาะห้าดำนี่ไรละหมื่นห้าเนี่ยสี่ไรหกหมื่นนะ
ค่าเช่าดินอีกเด้อบ้านไหนออน
อืม โอ้
ตกไร่ละสองหมื่นห้าลงทุนนะไร่หนึ่งนะ
ค่อยบ่รู้เลี้ยงค่อย
ไร่หนึ่ง
อืม
เมา ค่อยบ่รู้เลี้ยงค่อยเฮ็ดอย่างเดียว
สองหมื่นห้าก็มีราคากันยกสุดเดียว
อืม
ไร่หนึ่ง
ปีไรปีไปไร่ละสี่ร้อยถุง สี่ร้อยห้าร้อยถุงมีอยู่แล้วคันเฮ็ดคันดูแลที่ดิน ไปเฮ็ดแล้วนี่สองไร่สองงานยังได้พันเอ็ดเนื้อ พันหนึ่งร้อยถุงเฮ็ดแล้วนะ ได้ร้อยได้แพงสุดร้อยแปดสิบ ได้เงิน
บ่
ได้เงินแสนเจ็ดอ่ะ สองไร่อะ ก็หักค่าที่ค่าเงี้ยวเอาเขาเอาถุงละร้อย หักค่าปุ๋ยค่าอย่างมันเหลืออยู่แสนหนึ่ง
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหนึ่ง
โอ้ร้อยนึงก็ยัง
ร้อยก็ยังดีเนี่ย ดีกว่าห้า
ห้าโลนึงไว้พอถึงสิบโลนึงหุงนึงเนาะ
ห้ารู้ อยากคนหมดขันนะนี่ไหนนะ
คนบ่
ฮะ เป็นสิบดาทีละ
เฮา มันบ่มันแดนหรอกวะ
ให้ให้เชียวัด
บ่
ให้ให้เชียวัดขอที่แท้ผมนี่
บ่ได้อ่ะ บ่ได้
ที่อยู่ทางนี้อ่ะ
เออ
อยู่ทางนั้นเนี่ยนะ
บ่ได้ ผู้ใดขอก็บ่ได้ดอก แต่เจ้าของก็ยังบ่กินน่ะ
ไหล ของเก็บของก็ไปเห็นน้ำบ้านที่ที่ที่
เออ
แต่บอกข้าวน้อยเดียวก็ยังพูดกินบ่ได้เว้ย
มันบ่
อ้าวมาปั๊มไม่เรียกให้ได้เท่น มวยข้าวข้าวน้อยเดียวก็ไม่ให้กิน พูดไปดอกวะ
นั่น
นะ ดักบ่ออกดิ
ได้ยินซะบ่
ดักบ่ออกดิอันห้องแต่ละเฮียเนี่ย เป็นละตื่นเบิด หาย อืมข้างไหนเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้จากคลิปแล้วติละมัน มาคัน
ได้แล้ว
เราห่างหันเจ้าแปลวหรือยัง
อืมเอาแล้ว
ให้เอาไกลนะ
เอาแล้ว
ตรงบ่วะ
ว่าต้องเอาแปลวอีกแปลวรอบสอง เข้าอยู่ไปได้คนละต้นน้ำสา
บ่ได้เอาแต่บ่ได้ครับ
บ่ นี่ต้นน้ำสาละ ขุดบ่ไป มันบ่มึนเลยมัดอันเนี้ย เอ้ยแบบบ่มึนวะ
ดีกว่าลวดดีกว่าได้ไนลอน มัดกระนุ่มมือ
ดึงวนไปวนไปสิเดีย
เออ หอดมันได้กระต่อมึงหัน ปาดต่อเอา บ่หยิบ หยิบแล้วบ่แข็งแรง ซ่องเจ้าซื้อซ่องอ่ะ
ซ่องอังกอร์
อังกอ
อืม อ้าวนกเอียงน่ะ โอ้นกกาเหว่าห้างเลย
นะ
น่าละเป็นตาสั่งเด้อนกขาวเด้อวะ ไปใครใส่ลูกคนอื่น ลูกมันฆ่าลูกตัวอื่นหมดอ่ะ
ลูกมันก็ได้อยากลูกนกขึ้นลงหมด
เออ ปลูกผักหอมเป อีสานหอมเปคนไทยผักชีฝรั่ง ต้องดูแลกันอย่างดี กลาง ม่านกองแสงอย่างดีอะไรนะ ตะข่ายกองแสง ผู้มวลละพันห้า ตกไร่ละ เฉพาะห้าเดือนไร่ละหมื่นห้า ค่าจ้าง ตั้งเสา แล้วก็ ทำแบบนี้ไร่ละพันเอาสองพันห้า โอ้ ลงทุนเยอะอยู่คือกัน โอ้รถ <coughs>